เลย
ไม่เจ็บเลยทำไมเสียวมัน
แค่นี้ชิว
ทำไมเสียวมันดู
ดูไปไปใต้แป้นบาสตรงนั้นดิ
ๆชิวๆแค่นี้อ่ะ ไม่เจ็บเลย
ใต้แป้นตรงนี้
อะไรของมันฮะ
ไอ้แล้วพวกมันจะถ่ายรูป
แค่นี้อ่ะชิวๆไม่
ให้โอกาสพูด
เท่าไหร่ ไม่เห็นจะเจ็บเลย
ให้โอกาสพูด
แค่เนี้ยชิว
ให้โอกาสพูด
ไม่ เอาเข้า
ไอ้นี่โกหก
เฮ้ เฮ้ อีคิว
ๆเจ้า
เอาอีคิว
อะไรเลย
ขี้เท้าอีคิวยิ่งเปื้อนมาเหยียบโทรศัพท์กูทำไมเนี่ย
พี่เหยียบเบาๆไม่ต้องกลัวไม่แตะ
บอลเอาไว้ไหน
ไม่เก ยังไม่ดีเอามานี่เนาะ
คุยคุยคุย
เอามานี่อย่าพี่เอาไปกินให้ ครับ
เอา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  นี่ไงมันคือฟ้า
เบล